สบายดีครับ สวัสดีครับ สบายดี ภาษาลาว ภาษาไทย สวัสดีนะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับ ภาษาคำว่านาฬิกาเออเวลาของไทยของลาว เอ่อนาฬิกามันก็จะเหมือนกันทั่วโลกอะเนาะแต่ว่าเขาจะห้องห้องก็คือเรียกนะครับ ความแตกต่างกันจากไหนแน่ อ่าสมมุติว่า อ่าหกโมงเช้า ตอนเช้านะครับหกโมงเช้าวันไทยทางลาวก็จะเอิ้นว่า
หกโมงเช้าเลย
หกโมงเช้าเหมือนกัน เจ็ดโมงเช้า แล้วก็เจ็ดโมงเช้า เหมือนกัน
หนึ่ง
แต่ไทยอ่าจะมีอะไรแปลกๆกันไหมอีกนึง พอเจ็ดโมงเช้าไทยจะเรียกว่าหนึ่งโมงเช้า
อืม
งงเหมือนกันเลย สองแปดโมงเช้าไทยก็จะเรียกสองโมงเช้าได้ด้วยเออ ไทยเนี่ยแปลกๆนะ สามโมงเช้านี่ลาวเด้อไทยก็ สามโมงเช้าก็ได้เก้าโมงเช้าก็ได้ สี่โมงสี่อ่าแปดสิบโมงเช้าไทยก็สิบโมงเช้าหรือ สี่โมงเช้าเออ สิบอ่านี่ก็สิบเอ็ดโมงเช้า ไทยก็ห้าโมงเช้าหรือสิบเอ็ดโมงเช้า เที่ยงเช้าอ่ะสิบสองโมงเช้า
สิบสองโมงสวยตอนสวย
สิบสองโมงสวย
อืมตอนสวย
สิบสองโมงสวย ของไทยสิไทยก็
เที่ยง
เที่ยง
เออ
เที่ยง เที่ยงเที่ยงตรงอะไรเงี้ย เที่ยงยามกลางวัน เที่ยงวันเออเราเรียกเที่ยงวัน ถ้าติดึกๆก็เที่ยงคืนเที่ยงวันอันนี้สิบสองโมงสวย
สิบสองโมงกลางคืน
สิบสองอ่าเที่ยงสิบสองเที่ยงคืนกับสิบสองโมงกลางคืนถ้าบ่ายโมง บ่ายโมงของข่อยก็ บ่ายโมงคือสิบสามนาฬิกา
ตีหนึ่ง ตีหนึ่งเจ้ากลางคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวกลางวันกลางวันกลางคืนตีหนึ่ง อ่ากลางกลางเว้นน่ะเจ้าเรียกอย่างบ่าย บ่ายหนึ่งโมง
บ่ายโมง
บ่ายโมง
บ่ายหนึ่งโมงกลางเว้น
บ่าย บ่ายหนึ่งโมงกลางวันกลางเว้น อ่าของเมืองไทยบ่ายหนึ่ง บ่ายโมงก็ได้หรือบ่ายหนึ่งโมงก็ได้
ไทยคือกันเหรอ
พอ พอสอง บ่ายสองนี่ก็บ่ายสองกลางเว้น ไทยก็บ่ายสองบ่ายสามนี่ก็เหมือนกันก็บ่ายสี่บ่ายห้าบ่ายหกเอ้ยบ่ายไม่บ่ายห้าพอหก โมงเจ้าเอออย่าง
หกโมงแลงหกโมงเช้า
เอ่อ บ่ายฮอดแค่ห้าโมงบ่ ห้าห้าโมงบ่ายบ่ อ่าแต่พอกลางหกโมงก็หกโมงแลงไทยก็ก็บ่แม่นบ่ายแล้วครับ เป็น หกโมงเย็นเออ เออตลกเหมือนกันนะไม่ใช่ตลกอ่ะ คนไทยใช้อะไรจะเป็นซับซ้อนนะ บางทีก็ยังงงต้องพูดซ้ำสองอย่างเนาะ หกโมงเย็น
เอาหกโมงแลง
หกห้าโมงเย็นบ่ายโมงไอ้ก็ว่าห้าโมงเย็นเนี่ยห้าบ่ายห้าโมงเย็น มีห้าห้าบ่ายห้าโมงแล้วมีเย็นอีกนะ อะไรเงี้ยพอหนึ่งทุ่มสิบเก้านาฬิกาของไทยเอิ้นว่า หนึ่งทุ่ม สิบเก้านาฬิกาทางลาวเอิ้นว่าห้องว่า
เจ็ดโมงแลง
เจ็ดโมงแลง สองทุ่มของข่อยของเจ้าว่า
แปดโมงแลง
แปดโมงแลงเก้าโมงแลงสิบโมงแลงสิบเอ็ดโมงแลง แล้วก็
เอาแล้วไปฮอดพุ่นแล้วก็กลางคืนแหละ
กลางคืนก็ว่าสิบ
เออเก้าโมงกลางคืนสิบโมงกลางคืนไปแล้วได้ไหม
อ๋อ
เออหกโมงเจ็ดโมงแลงนี่เออแปดโมงแลง
หกโมงเจ็ดโมงแลง
เก้าโมงกลางคืนไปละสิบโมงกลางคืนไปละได้ป่านนี้ขึ้นไปละ
โอ้ต่างกันเก้าโมง
จนฮอดสิบสองโมงกลางคืนเลย
อ๋อพอแปดโมงแปดโมงแค่แปดโมงแค่สองทุ่มนะครับของไทยคือยี่สิบนาฬิกาพอเก้าโมงท่านี่ทางลาวจะบอกเก้าโมง
ส่วนหลายใช่ไหมบางเทื่อเขาเจ้าก็ฮ้องกันคือกัน
เก้าโมง เก้าโมงกลางคืน
แต่ส่วนหลายจะว่า
สิบโมงคืนสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงสิบสองโมง อีกสิบสองอย่างนะสิบสอง
สิบสองโมงกลางคืน
สิบสองขึ้นแล้วก็ขึ้นตีหนึ่ง อันนี้คือว่าปะโมงอ่าจะถึงอันที่
หนึ่งโมงกลางคืน
เมืองนครหลวงเวียงจันทน์แล้วครับเนี่ย นครหลวงเวียงจันทน์เก็บเงินนะครับผู้ภาษา ภาษาไทยลาวครับ